ตามอัธยาศัย ร่วมบุญตามความศรัทธา
ค่ะท่านใดที่อยากจะร่วมทำบุญนะคะ ปีนี้วัดปัญญานันทารามกำลังมีโครงการก่อสร้างสี่สังเวชนียสถานนะคะ ก็สามารถมาร่วมบุญได้นะคะ
ผู้ที่มีศรัทธา มีองค์ประกอบอย่างน้อย3ประการ ท่านว่าผู้ที่มีศรัทธานะมีองค์ประกอบอย่างน้อย3ประการ ก็คือ1เป็นผู้ ใคร่ในการที่จะพบเห็นสมณะ คือเป็นผู้ชอบพบพระ อันนั้นประการที่1ของคุณสมบัติของผู้มีศรัทธา ชอบพบพระ เห็นพระแล้วดีว่าอย่างนั้นดีใจได้เห็นพระ ประการที่สองเนี่ยก็คือปรารถนาที่จะฟังธรรม อันของผู้มีศรัทธานอกจาก ยินดีที่ได้พบพระปรารถนาที่จะได้ฟังธรรม อันคุณสมบัติประการที่สอง ประการที่สามก็ ปรารถนาที่จะถวายทาน นั้นเราผู้มีศรัทธาเนี่ยบางทีเราก็ไม่ค่อยครบองค์เหมือนกันนะ ถวายทานเนี่ยเราก็ทำกันปกติ พบพระก็ยินดีบ้างนะ แต่ฟังธรรมนี่รู้สึกว่ายัง มีอัธยาศัยน้อย วันก่อนพบพระอาจารย์ถนอมพระอาจารย์กุ๊กไก่ อยู่ที่ อเมริกา ท่านก็มา รับ พระราชทานแต่งตั้งสมณศักดิ์ เป็นพระครูชั้นพิเศษ นั่นก็ได้ถามไถ่ถึงงานพระศาสนา ท่านก็บอกว่าก็ดีขึ้น ดีขึ้นกว่าแต่ก่อน เป็นยังไงดีขึ้นกว่าแต่ก่อน บอก ตอนเช้าชาวไทยชาวพุทธ พุทธไทยพุทธ ลาวแต่นั้นนะคือพี่น้องชาวไทยชาวพุทธ มาทำบุญถวายทาน เสร็จแล้วก็กลับเอาสายๆเนี่ยฝรั่งมา ภาวนา เรื่อง นั่นในยุคแรกๆต่อมาในคนไทยคงจะเห็นว่าเอ๊ะ เรามาทำบุญถวายทานแต่ไม่ก็ได้ฟังธรรมได้ภาวนาขาดทุนเว้ย ก็เลยอยู่ต่อไม่ยอมแพ้ฝรั่ง ฝรั่งเองก็คงเห็นสีมาแล้วก็สังเกตเห็นอ๋อคนไทยไม่ได้มามือเปล่า มีอาหารมีภัตตาหารมาเขาก็เลยขนกันมาบ้าง อันนี้เลยกลายเป็นว่าเริ่ม เสมอกันละ คนไทยก็อยู่ต่อในการภาวนา ฝรั่งก็มาไวขึ้นได้มาร่วม ถวายเพลอย่างนี้ก็ร่วมภาวนาท่านก็ว่าไว้อย่างนั้น แต่ยุคแรกๆคนไทยทำบุญถวายทาน แต่ว่าช่วงฟังธรรมช่วงภาวนาก็จะลากลับกัน พอช่วงภาวนาฝรั่งก็เลยโผล่กันมา ก็ได้พูดคุยไถ่ถามท่าน ทุกวันอาทิตย์นะกิจกรรมที่ มีเป็นประจำก็คือ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่คือบวชเนกขัมมะบารมี